2 ใน 3ไม่ชิงชนะเลิศแพ้2 ใน 3ที่ที่ 3ที่ 4เอาแล้วว่าวันนี้ผู้ใหญ่จับที่ตัวงามจะกระโดดตัวลอยไม่หนอโพไม่พี่น้องชาวบ้านโนนแดงหมู่แห่งหมู่หกเอาแล้วเทียบไอ้นี่เทพตักติเทพตักติจากบ้านปอสาจะทำได้หรือบ้านโนนจะพ่อพี่น้องชาววัดปทุมที่ขาวว่าวันนี้หมู่ห้าตำบลท่าตูมจังหวัดผู้ใหญ่ตั้งพระครูปทุมปริยัติที่ขาวตอนนี้ทำได้ไม่ได้ต่างคนต่างคนต่างคน
ขอบคุณครับนักกีฬาทั้งสองทีมขอบคุณครับ ครับเรือเข้าเส้นชัยกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า ขออนุญาตตัดสินให้ เรือที่อยู่ร่องน้ำแดงในนามของเทพ ศักดิ์สิทธิ์ครับเป็นเรือชนะ เทพศักดิ์สิทธิ์เป็นเรือชนะครับพี่น้อง